โอเคเนาะแต่ว่าเกมนี้สุกน้อยซ้ายน้อยพอ32เนาะเด้อพันประมาณ2ล้า32เรื่องนั้นจะเป็นบิกกี้มวยคาราโอเกะแล้วก็สุกอีปุ้ยเนาะอยู่สนามปกุ้งเด้อแต่ว่า่าว่าจะได้ซ้ายนอยว่าจะได้แก่ได้เนาะ อุ้ยเป็นไฟเซอร์ขอองหมไป้นี่พี่ปุยเซอร์ไปหน่อยเตะหรือบอลเตะลูกนี้ดีเซอร์ไปกรต่อซะ เดยพันสองละเนาะไปครับสองละไปนี่กี่เซได้จะไดดูได้ดีเนาะแหมแม่แหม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 แม่แมแหม่แหมแหมแห่่่่ห่่ สายหน่อยเปิดลูกนีว่าจังได้ลูกนี่้ายหน่อยเอาหัวเสือไัวดีเนาะสามหาน้อสามหาทุกหน่อยเจอว่าจะดีบิ๊กกี้เปิดได้ด้วยคาราเตะป้าลูกนี่ดีสุด เรื่อว่าบุมารศเกี่ยวได้เนาะว่าเป็นเตะนักนวลมวยคาราโอเกะผู้ชายคนดังเนาะผู้ชายน่ยพี่บ่บ่คุ้มไปปุ้ยเจอลูกนี่ว่าจะได้ตายหน่อยพอแตกเฉยผุ้ยตายหน่อยว่าจะได้ลูกนี่ป๊าดีเฉยสุดยอดเนาะสุดยอดหลายเนาะไายหน่อยกับชุกหน่อยเป็นคู่หูสนามพุ่นกุ้งเนาะเสาร์อาทิตย์นี่ก็จะเป็น จะเดินซ้ายอยู่อ่าเมืองเรางามเด้อเอ้ยอยากเจอคอมเนไปได้อยู่เมืองเรางามเนาะมอยคาราโอเกะไปดีเลยม่อยูทูบไปจะมอยคาราโอเกะ

พี Ooh, <architectural. S 1> ่ต <ed on> <rain> <No> <Uh, ื่นมาแก้ไขเสยซ้ายหน่อยว่าจังไรซ้ายหน่อยเต้นลูกนี่ดีหลายเนาะสุดหน้าร้านเนาะทางนี้เดลยทางนี้เดลยไปพักคนมากคนน่าเบอร์สองเก็นดีเนาะไปซื้อไม่มาดอนน้ำเลยสุดหน้าซ้ายหน่อยเนาะเปิดลูกนี่ว่าจังไรพี่อุ้ยเปิดไอ้ซุก ส่งชุดรอพิกกี้เปิราะไอ้ลูกนี้ยยเนาะยอดเลยสงรอรอเนาะเราะว่าลูกช่องน no ี au, ้ม okay. ่ลนะเดี๋ยวดีอะรนะอุ okay. yeah, ้นดูี okay. ่ลูกนีว่าจังไรดิกี <c ười> <c ười> ้เปิดมวยคาราโอเกไอุ้ดจอ เดกเจียวต้องทำนะบัตราทำปตกได้เนะเออือวแปดแปดแ่เได้เสียวแปดเจ็ดเจเปลี่ยนคางเนาะเปลี่ยนที่สามเปลี่ยนคางเนาะ ไปปุ๋ยเสิร์ฟลูกนี้ว่าจังใดโบกขางเสร็จแล้วสุดยอดเลยสามสองสลามคนกรุงลังธนาคารนิรุชินเลยพวกนายมาเยี่ยมมายามกับมาลินได้เนาะเดิมพันกับตามลงกันเก็บไดเบิ๋ยวเดี๋ยบอลเดี๋ยวบอเดี๋ยวไปหน่อยเอ้๊ะ แต่เบื้องันน้ำขึ้นเนาะเป็นเก้าแต่ไอสุกซงว่าจะได้ดกขี้เขาเกป้าลูกนี่ืเกี่ยวเสยซายหน่อยไ่ไซ้ายหน่อยออกหนาะโอ้ไอล้วยเป็นปวยยกป่วยเนี่ยนี่เออไ้ข้ามเขียวข้ามเขียวเ์ฟเขียวปุ้ยมาลูไอป่วยว่าเดียวกัน อยาเห็ดยางโอ้อยไปินตัวละนี่ยัเไิ่พอตีปุ่ยว่าจังได๋ลูกนี่แล้วบ่เต้ลูกนี่เต้ดีสวยน่ะมาเลยมาเลยสนามพลกุ้งมาเลยมาเลยใครวางมาเลยรับได้หมดเพื่อพี่้ามพี่ได้หมด เดิมพันก็ตามตกลงกันอคุณงสิเดิ้นสันพูดพีเ้ดีเนาะดมาเลยมาเนาอุ้ยเซิฟลูกนี่ว่าจังไหเบิร์กินหรือว่าด้่เฮอยเนาะเ้ยเ้ยเฮยเฮ้ยเเ้ยเฮ้ยเยเเเ ัำได้หมดข้ามปาเอาไล่เธอเป็นอยู่แอมแอมสิบเก้าสิบต่อเก้าเนาะแต่ว่าพี่ปุ้ยแอมนั่เนาะพี่ปุ้ยเซอร์บลุงสอบได้ปาสอบเจอแม่เนาะนี่ลีแ่าสุดยอดเนาะวันนี้เรากิน ก็กินไข่ซิบหน่วยเนาะเป็นบบกําลังเลือกเพื่อไอปุ๋ยว่ะไปกระไดในซุ่มวงนี้เจอได้เมื่อัท่านเพิ่นกับเอเรียบร์ลูกนี่สอดียร์นี่เห็นบ่สภฉพาแอดมินออกันนั้นเพราะสามรอออกเนาะยานลูกเสือเราร้อนโตท่านร้อนโตท่านเนี่ยว่ะท่านบอกบุรีเลือดได้บางอย่างนี่ เออขมน้งมวยเดิมพลาดเลยปุ๊าบ่ญจงจัะดีเลยไปพี่ปุ้ยเสิร์ฟว่าจังใดพี่ปุ้ยเสิร์ฟลูกนี่ว่าจังใดสอดหรือบ่สอดหรือบ่ป้าบลูกนี่ป้าเซ่เรียบร้อยเนาะแน่นอนดีดีว้าแล้วตัวนี้กินมิจะเท่าเตะต่อเลยลองกินดีลองปุ้ยเนาะ ลูกน้ยเนาะแต่ว่าลูกเสริมเลามากเนาะรเาะสอดหรือบอสอดหรือบอเบี๋ยบอหยบขึ้นหน่วยบอสอดเซยเนาะบักตายหน่อยว่าจะไดเตะดีเซยลุงสุดน่มา เทว่าสิแต้มสิบต่อสิบสามเนาะไอซุกไล่ทรงลูกนี่บิกกอ้ว่าขาเอเกเรียบร้อยเนาะสุดยอดหลายเว่าสิบสี่ต่อสิบเนาะสี่สจะเต็มหรือบอล่าผิปุ้ยจะเก็มหรือบล่ว่าจังไรลูกนี่ว่าจังไรผิดปุ้ยว่าจังไ เิบะต่วนาะเสริมต่อสิบสี่เนาะเอาลูกนี่ตจวาคืนอยู่กับบิกกี้เนาะบิกกี้่วยข่าวเกณเนาะวันจะได้สุกหน่อยเป็นไพ่เสริมเนาะ อ้าวพี่ปุยเปิดไอซุบรอซุบ <Gon> ิเกตป่าลูส bon ิแ ah, ม่ขลับเกตหลวดร่อยเน้ะสุดยอดเก่งรายถือว่าเป็นภายสนาเนาะเก่งหลเก่งไหลเนาะเอพาติดตาไม่เด้อ